สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่ทีมของเราพยายามเดินหน้าใส่เกียร์ 5 ไล่ล่าลายเซ็นของเขามาตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่จนกระทั่งถึงตอนนี้ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ นั่นก็คือในรายของทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษจากทางค่ายปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซนั่นเอง และสิ่งที่ทำให้เราน่าจะเป็นกังวลใจก็คือ มันมีรายงานข่าวออกมาว่าในตอนนี้ทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่นำโดยทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานายใหญ่มือทองของพวกเขากำลังหันมาให้ความสนใจในตัวของทางเกฮีด้วยเช่นเดียวกัน แถมแสดงท่าทีออกมาอย่างชัดเจนเลยว่า พวกเขาหวังที่จะปาดหน้าทีมของเราในการคว้าชิ้นปลามันนี้ไปครอง หลังจากทางลิเวอร์พูลยังคงยึกยึกยักยักไม่ยอมจ่ายเงินค่าตัวตามที่ทางคริสตัลพาเลซมีการเรียกร้องออกมาเสียที แม้ว่าส่วนต่างในตอนนี้มันจะลดลงมาเหลืออยู่อีกแค่เพียง 5 ล้านปอนด์เท่านั้น ก็สามารถที่จะพิชิตดีลนี้ได้ แต่ทางผู้บริหารของทีมเราก็ยังมองว่าจากสถานการณ์ณปัจจุบันที่ตัวของทางเกฮีนั้นกำลังจะหมดสัญญากับทางคริสตัลพาเลซในช่วงเวลาไม่ถึง 12 เดือนข้างหน้า จากสัญญาปัจจุบันที่ผูกมัดเขาในถิ่นเซลเฮิร์สปาร์คถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ของปี 2026 การจ่ายเงินค่าตัวสูงจนเกินไปนั้น จึงไม่น่าจะเป็นวิสัยที่ดีในการทำธุรกิจ นั่นจึงทำให้ทางซิตี้อาศัยช่องทางดังกล่าวข้างต้นหวังที่จะแทรกตัวเข้ามา และไม่ใช่แค่เพียงพวกเขาเท่านั้น มันยังมีอีกหลายสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวของทางเกฮีเข้ามาในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะประจำช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย ทว่าล่าสุดมันก็มีการยืนยันออกมาอย่างชัดเจนจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะว่า ไม่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลหรือสโมสรอื่นใด ที่หวังจะแย่งชิงลายเซ็นของทางเกฮีไปครอบครอง แต่ตัวของทางนักเตะค่อนข้างจะมีหมุดหมายแบบแน่วแน่เลยว่า ทีมเดียวที่เขาต้องการจะย้ายไปเล่นด้วย ก็คือทางลิเวอร์พูลของเรา และการพูดคุยจะยังคงดำเนินต่อไป จนกว่าตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลง แต่สุดท้ายต่อให้ทีมของเราไม่ได้ตัวของทางเกฮีในตลาดรอบนี้ นักเตะก็ยังคงย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเราอยู่ดี ในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์แบบไร้ค่าตัว เมื่อถึงตอนที่เขาหมดสัญญากับต้นสังกัด แม้มันจะมีรายงานข่าวออกมาว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และอีกหลายสโมสร แต่สถานการณ์ของทางมาร์คเกฮีนั้นยังคงไม่เปลี่ยนแปลงไปลิเวอร์พูลยังคงเป็นจุดหมายปลายทางในดวงใจของเขาโรมาโน่โพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง เกฮีต้องการทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลการพูดคุยเรื่องดีลนี้จะยังคงดำเนินต่อไปก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลง หากมันเป็นไปไม่ได้สำหรับทางพาเลซลิเวอร์พูลก็ยินดีที่จะรอไปจนกระทั่งถึงปี 2026 ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูนักเตะที่ใกล้จะตบเท้าออกจากทีมของเราไปในอนาคตอันใกล้กันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางเจมส์แมคคอนเนลมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของเรานั่นเอง หลังจากเขากำลังจะถูกปล่อยยืมตัวออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มเติมในรูปแบบสัญญายืมตัว แต่มันค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าทางผู้บริหารของทีมเราและรวมถึงทางอาร์เนอร์สล็อตนายดัชแมนต่างก็มองเห็นตรงกันว่าแมคคอนเนลนั้นยังคงมีอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปในระยะยาว ดังนั้นการที่ปล่อยตัวเขาออกไปในช่วงนี้ด้วยสัญญาระยะสั้นก็เพียงแค่ให้เจ้าตัวออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มเติมก่อนที่จะนำประสบการณ์เหล่านั้นกลับมาใช้เมื่อถึงเวลาที่เราจะผลักดันเขาต่อไปในอนาคตข้างหน้านั่นเอง ด้วยเหตุนี้จึงทำให้สโมสรของเราตัดสินใจที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ระยะยาวให้กับเขาเป็นระยะเวลาถึง 5 ปีด้วยกัน ซึ่งผูกมัดเจ้าตัวไปจนกระทั่งถึงปี 2030 ก่อนที่เขากำลังจะถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมสโมสรยักษ์ใหญ่จากประเทศเนเธอร์แลนด์ ผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเพื่อนๆ แต่เป็นตัวของทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งเจ้าของฉายาเทพเดวิดจากทาง The Athletic สำนักข่าวยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษนั่นเอง ข่าวเจาะพิเศษ มิดฟิลด์ของทางลิเวอร์พูลอย่างเจมส์แมคคอนเนลได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่เป็นระยะเวลา 5 ปี และกำลังเตรียมที่จะย้ายไปอยู่กับทางอาแจ็กซ์ด้วยสัญญายืมตัวยาวตลอดทั้งฤดูกาลออนสตีนโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา ดาวเตะวัย 20 ปีกำลังจะเข้ารับการตรวจร่างกาย หลังจากที่ทางอาแจ็กซ์สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลและรวมไปถึงตัวของทางดาวเตะทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชนที่จะเข้าไปเสริมความแข็งแกร่งให้กับตำแหน่งเบอร์ 6 ของพวกเขา ทั้งนี้นอกจากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางออนสตีนแล้ว แม้แต่ทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันก็ทำงานให้กับทาง The Athletic อีกเช่นเดียวกัน ก็มีการออกมายืนยันเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันแล้วด้วย เจมส์แมคคอนเนลกำลังจะย้ายไปอยู่กับทางอาแจ็กซ์ด้วยสัญญายืมตัวยาวตลอดทางฤดูกาลเพียสโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา นอกจากนี้นักเตะยังมีการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ระยะเวลา 5 ปีในถิ่นแอนฟิลด์มันเป็นการย้ายทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับมิดฟิลด์คนหนุ่มรายนี้ของทางลิเวอร์พูล เขาจะได้เข้าไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์การลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพิ่มเติม และจะได้ทำงานร่วมกับอดีตโค้ชที่เป็นที่เชื่อถือได้อย่างทางจอห์นไฮติงกาของทางลิเวอร์พูลอีกด้วย เมื่อพูดถึงนักเตะที่กำลังจะย้ายออกจากทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งคนที่เราก็มีการเกาะติดสถานการณ์กันมาอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาและเรียกได้ว่ากลายมาเป็นมหากาพย์การย้ายทีมครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยก็ว่าได้ เขาคนนั้นก็คือในรายของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคใช่แล้วครับเพื่อนๆเรากำลังพูดถึงเขาคนนี้แหละหลังจากมันกลายมาเป็นประเด็นปัญหาคาราคาซังระหว่างตัวของทางนักเตะกับทางต้นสังกัดของเขาอย่างทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่มีการยื้อยื้อยักยักกันอยู่ยังไม่ยอมปล่อยตัวนักเตะมาให้กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราเสียทีแม้ว่าเจ้าตัวจะมีการประกาศกร้าวออกมาชัดเจนเลยว่าจะไม่ขอลงเล่นให้กับสโมสรอีกต่อไปและจะมุ่งหน้าไปอยู่กับทางลิเวอร์พูล แม้กระนั้นเราก็ได้เห็นการดำเนินการที่เรียกได้ว่าดิ้นรนเป็นเฮือกสุดท้ายของทางฝั่งนิวคาสเซิลทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆจำกันได้พวกเขาก็เคยออกแถลงการออกมาเป็นการประณามตัวของทางนักเตะเลยว่ามีการพูดโกหกกับการเขียนจดหมายเปิดผนึกที่มีการอ้างว่าพวกเขาเป็นคนฝ่ายผิดสัญญาก่อนที่เคยระบุเอาไว้ว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับตัวของทางอิซัคแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ทำตามคำพูดของตัวเอง แต่แม้จะมีการตราหน้านักเตะว่าเป็นไอคนขี้โกหกเป็นไอคนขี้จุกหรืออะไรแบบนั้นแต่สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรกันครับเพื่อนๆเราได้เห็นหนึ่งในเจ้าของสโมสรร่วมของทางนิวคาสเซิลลงทุนไปตามง้อตามงอนตัวของทางอิซัคถึงบ้านของเขากันเลยทีเดียวแต่สุดท้ายตัวของทางนักเตะก็ยังคงปฏิเสธไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่และจะไม่ลงเล่นให้กับทางนิวคาสเซิลเช่นเดิมเรียกได้ว่าคราวนี้ทางนิวคาสเซิลนั้นเสียหมากันเลยทีเดียวทั้งมีการออกมาด่านักเตะบ้างทั้งมีการไปตามง้องอนบ้างแต่สุดท้ายใจของทางอิซัคก็ไม่ได้อยู่กับพวกเขาแล้วและคนที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ก็คือทางเครกโฮปนักข่าวของทางฝั่งนิวคาสเซิลเองนั่นแหละที่ปัจจุบันทำงานให้กับทางเดลี่เมลแท็บลอยด์ของประเทศอังกฤษ อย่างที่ผมได้รายงานข่าวออกไปแล้วในช่องวิดีโอ YouTube ของผมเมื่อคืนก่อนว่าแม้จะมีการพูดคุยแบบลับแต่มันก็ยังไม่มีอะไรที่เป็นการส่งสัญญาณว่าตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคจะเปลี่ยนใจโฮปโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา ผมได้รับการบอกกล่าวมาในวันนี้ว่าตัวของเขาเองไม่ได้รับเสียงกระทบใดๆจากการพูดคุยและยังคงยืนกรานว่าเขาต้องการที่จะย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูล ทั้งนี้นอกจากคำยืนยันของทางเครกโฮปดังกล่าวข้างต้นแล้วนักข่าวก็เอาประเด็นเดียวกันนี้เอาไมค์ไปจ่อปากใส่ตัวของทางเอ็ดดี้ฮาวนายใหญ่ของทางฝั่งนิวคาสเซิลเลยว่าเขารับทราบหรือไม่ว่าทำไมจึงมีทางประธานสโมสรของทางนิวคาสเซิลเดินทางมาอยู่ในเมืองเช่นเดียวกันกับเจ้าของสโมสรร่วมที่ก็มีการเดินทางไปที่บ้านของตัวอิซัคเช่นนี้เรื่องทั้งหลายเหล่านี้มันจะเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันหรือไม่และอย่างไรกันแต่ตัวของทางฮาวก็ยังคงยืนยันว่าตัวของเขาเองไม่ได้รับทราบเรื่องใดๆเลยเกี่ยวกับเรื่องการย้ายทีมของทางนักเตะเพราะมันอยู่นอกเหนืออำนาจการตัดสินใจของเขา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมพวกเขาถึงเดินทางมาอยู่ที่นี่และมันมีเหตุผลกลใดกันฮาวกล่าว แต่มันชัดเจนว่าส่วนหนึ่งเขามีการเดินทางมาดูทีมให้การสนับสนุนเรา และการออกมาแสดงตัวตนของเขาซึ่งในมุมมองของผมแล้วมันก็เป็นสิ่งที่มีค่าอย่างยิ่ง ทุกคนต่างก็ชื่นชอบเวลาที่เขามาอยู่ตรงนี้ และมีความเชื่อมโยงกับตัวของทางนักเตะนะ เรามีทั้งประธานสโมสรและเจ้าของสโมสรร่วมของเรา พวกเขาต่างก็เป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากที่สุดในการกำหนดทิศทางรวมไปถึงการตัดสินใจของเรื่องต่างๆ แต่ก็อย่างที่ผมเน้นย้ำมาโดยตลอดเลยว่า ผมเองไม่ได้มีส่วนร่วมกับการสนทนาหรือการเจรจาใด ๆ ที่เกิดขึ้นในวันนี้ ระหว่างตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซักกับทางผู้บริหารของเราแต่อย่างใด ดังนั้นถึงคุณจะสอบถามผมเข้ามา ผมก็ไม่สามารถที่จะตอบได้อยู่ดีว่าทิศทางมันจะเป็นแบบไหนและอย่างไรกัน เพราะผมไม่ได้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง และผมก็ไม่ได้ดูข้อมูลอะไรออกมาเลย ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากเราฟังทิศทางเรื่องการย้ายทีมหลังการพูดคุยลับระหว่างทางผู้บริหารของนิวคาสเซิลกับตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซักกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะนอกจากรายงานข่าวจากทางเครกโฮปแล้ว เราก็ได้เห็นทางลีไลเดอร์ หัวหน้าทีมข่าวของทางโครนิเคิลซึ่งเป็นสื่อในมือของทางฝั่งนิวคาสเซิลเอง ก็มีการออกมายืนยันเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า ตัวของทางอิซักยืนกรานจุดหมายปลายทางของเขาชัดเจนที่สุด ต้องการที่จะย้ายไปร่วมทีมแอนฟิลด์เท่านั้น แม้มันจะมีความพยายามของทางฝั่งนิวคาสเซิลที่อยากจะให้ตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซักอยู่กับทีมต่อไป จนกระทั่งทางผู้บริหารของสโมสรนั้นเดินทางไปที่บ้านของศูนย์หน้ารายนี้เมื่อวานนี้ แต่ดาวยิงทีมชาติสวีเดนก็ยังคงยืนกรานเหมือนเดิมว่าเขาต้องการที่จะย้ายสโมสรออกไปไลเดอร์กล่าว เราไม่เพียงแต่สื่อของทางฝั่งทางนิวคาสเซิลเองที่มีการรายงานข่าวเรื่องนี้ออกมาในทิศทางนั้น เราจะได้เห็นกันเลยว่า แม้แต่ตัวของทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่เรียกได้ว่าเชื่อถือได้มากที่สุดแล้ว เขาเองก็มีการออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งเป็นการตอกย้ำให้เห็นเลยว่า ตัวของทางนักเตะมีความมุ่งมั่นตั้งใจ และรักเดียวใจเดียวขนาดไหน แม้ว่าสุดท้ายแล้วทางนิวคาสเซิลจะทำเช่นไร ก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหัวจิตหัวใจของเขาได้จริงๆ เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจอย่างยิ่งยวดอเล็กซานเดอร์ อิซักยังคงยืนกรานจุดยืนเดิมที่มีความชัดเจนของเขามาตั้งแต่เมื่อเดือนกรกฎาคมแล้วนะ ว่าเขาต้องการที่จะย้ายไปอยู่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลโรมาโนโพสต์ยืนยันเอาไว้อย่างชัดเจนผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา เรื่องดังกล่าวข้างต้นไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปใดๆเลยหลังจากการพูดคุยล่าสุดกับทางฝั่งของนิวคาสเซิล ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเองก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เข้ามาหากทางนิวคาสเซิลยอมที่จะเปิดประตูสำหรับการย้ายทีมออกไปของทางนักเตะ แต่อย่างที่ได้ย้ำไปแล้วว่าเรื่องราวนี้ยังคงอยู่ในมือของทางฝั่งสโมสรฟุตบอลนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะแต่ทางอิซักเองก็ยังคงหวังว่าท้ายที่สุดแล้วเขาจะได้ย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ เมื่อเราฟังความคิดเห็นของทางฝั่งฟาบริซิโอ โรมาโนที่ก็เรียกได้ว่าเชื่อถือได้สุดๆกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูอีกคนหนึ่งที่ก็เป็นการตอกย้ำให้เห็นเลยว่ายังไงเสียดีลนี้ก็น่าที่จะเกิดขึ้นขึ้นอยู่กับว่าจะช้าหรือเร็วแค่นั้น นั่นก็คือในไลน์ของทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งอีกเช่นเดียวกัน หลังจากเขามีการไล่เลียงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยเพราะตัวของทางออนสตีนเองก็เป็นคนแรกๆที่ออกมาบอกเลยว่าดีลการย้ายทีมของทางอเล็กซานเดอร์อิซักไม่ว่ามันจะลงเอยในรูปแบบไหนและอย่างไรกันนั้นก็น่าจะได้ผลลัพธ์ออกมาก่อนเกมระหว่างทางนิวคาสเซิลเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลของเราแต่สถานการณ์ก็เกิดจุดพลิกผันเมื่อตัวของทางอีซักดันไปทิ้ง bomb ครั้งใหญ่ด้วยการเขียนจดหมายเปิดผนึกลงในหน้าอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาจึงทำให้ทางนิวคาสเซิลต้องตอบโต้ด้วยแถลงการณ์ที่มีการโจมตีนักเตะกลับไป แล้วเหตุการณ์ดังกล่าวข้างต้นก็เป็นตัวบีบให้ทั้งสองสโมสรไม่สามารถที่จะปิดดีลกันได้ก่อนการเผชิญหน้าของทั้งสองทีมเพราะมันจะเป็นการจุดไฟสร้างอารมณ์ให้กับแฟนบอลมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมจึงทำให้ทั้งสองฝ่ายตกลงกันที่จะชะลอดีลนี้ออกมาหลังเกมการแข่งขันนัดดังกล่าว แต่ในตอนนี้สถานการณ์การแข่งขันระหว่างทั้งสองทีมก็จบลงไปแล้วด้วยชัยชนะของทางลิเวอร์พูลจึงทำให้ทางออนสตีนมีการออกมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับดีลการย้ายทีมของทางอีซักนั่นเอง มันเป็นที่คาดหมายกันอยู่แล้วว่าจะยังไม่มีอะไรที่มีความชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของทางอเล็กซานเดอร์อีซักจนกว่าที่ทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับทางลิเวอร์พูลเมื่อคืนก่อนนะออนสตีนกล่าว แต่ในตอนนี้เกมนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้วเราน่าจะได้เห็นความชัดเจนบางอย่างในช่วงไม่กี่วันข้างหน้านี้แหละ จุดยืนของทางฝั่งนิวคาสเซิลนั้นเป็นที่รู้กันดีว่าพวกเขาไม่ได้มีความตั้งใจที่จะขายดาวยิงทีมชาติสวีเดนออกมาแต่การที่สโมสรกำลังออกมาค้นหาในตลาดซื้อขายนักเตะเพื่อการเสริมทัพในตำแหน่งศูนย์หน้าคนใหม่มันอาจจะทำให้สถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นเปลี่ยนแปลงจุดยืนของพวกเขาได้การไล่ล่าตัวทางโยอันเน่วิซ่าและยอร์เกนสตรานราเซนยังคงดำเนินต่อไปขณะเดียวกันก็ยังมีการพิจารณาตัวเลือกอื่นๆอีกด้วยถ้าทางนิวคาสเซิลสามารถเสริมทัพได้ตามที่พวกเขาพอใจและลิเวอร์พูลมีการยื่นข้อเสนอสำหรับอีซักที่พวกเขามองว่ายอมรับได้มันก็มีความเป็นไปได้ที่การย้ายทีมครั้งนี้จะเกิดขึ้นก่อนตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลง แต่ทั้งหมดนี้เต็มไปด้วยคำว่าถ้าและมันยังไม่มีการการันตีว่าจะไปจบลงที่จุดไหนและอย่างไรกันดีลนี้อาจจะยืดยาวไปจนกระทั่งถึงเส้นตายเลยก็ได้ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆ หลังจากเราฟังคำยืนยันที่ค่อนข้างจะมีความชัดเจนสำหรับทางเดวิดออนสตีนออกมาแล้วคำถามต่อไปเลยก็คือแล้วสุดท้ายแล้วดีลนี้จะไปจบลงที่ตัวเลขเท่าใดกัน หลังจากก่อนหน้านี้ทางฝั่งของลิเวอร์พูลก็มีการยืนกรานออกมาค่อนข้างที่จะชัดเจน ซึ่งเป็นคำขาดให้กับทางฝั่งนิวคาสเซิลเลยว่า ข้อเสนอที่พวกเขาจะยื่นเข้าไปนั้น มันจะไม่เกินกว่าระดับ 135 ล้านปอนด์ ส่วนทางนิวคาสเซิลก็มีการตอบโต้ออกมาเมื่อวานนี้ด้วยเช่นเดียวกันว่ายังคงยืนกรานตัวเลขเดิมต้องการที่จะได้ค่าตัวของทางอิซัคตามเงื่อนไขที่พวกเขามีการตั้งเอาไว้ตั้งแต่ต้นที่ 150 ล้านปอนด์ แม้กระนั้นรายงานข่าวล่าสุดจากทาง Daily Mail ก็มีการชี้เป้าออกมาเลยว่า หลังจากผ่านการหารือร่วมกันจากหลายฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนดังของเรา รวมไปถึงทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด CEO ด้านฟุตบอลของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปก็ตกผลึกลงมาเลยว่าตัวเลขสุทธิที่ควรจะยื่นเข้าไปให้ทางนิวคาสเซิลจริงๆนั้น ยังไงเสียก็ไม่ควรจะเกินกรอบ 135 ล้านปอนด์ที่เรามีการกำหนดเอาไว้ดังกล่าวข้างต้น เรื่องดังกล่าวนี้ก็ได้รับการยืนยันออกมาจากทางอินดี้ไคล่านิวส์ที่มีการชี้เป้าออกมาเลยว่า ในตอนนี้หลังจากที่ตัวของทางเอ็ดเวิร์ดมีการบินไปหารือกับทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปที่ทางบอสตันก็ได้รับอนุมัติงบประมาณในเบื้องต้น 120 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอยู่ที่ 15-20 ล้านปอนด์ซึ่งก็จะทำให้สุทธิรวมอยู่ที่ไม่เกิน 135-140 ล้านปอนด์นั่นเอง ข่าวเจาะพิเศษข้อเสนอครั้งใหม่ได้รับอนุญาตจากทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปแล้วอินดี้ไคล่านิวส์ระบุอเล็กซานเดอร์ อิซัคแสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการที่จะย้ายออกจากทางนิวคาสเซิลไปอยู่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูล จากแหล่งข่าวของเราทางลิเวอร์พูลเองได้รับไฟเขียวจากทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปในบอสตันให้ยื่นข้อเสนอ 120 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม 15-20 ล้านปอนด์ครั้นเมื่อทางนิวคาสเซิลส่งสัญญาณให้เดินหน้าดีลนี้ได้ ผู้บริหารของนิวคาสเซิลเองก็ค่อนข้างจะรู้สึกช็อกกับจุดยืนของทางอิซัคพวกเขาเป็นกังวลว่าพฤติกรรมของนักเตะนั้นอาจจะส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของทีมในภาพรวม ตัวของทางนักเตะเองก็มีการบอกกล่าวกับเพื่อนร่วมทีมของเขาว่าเขาจะไม่กลับไปลงเล่นให้กับทางนิวคาสเซิลอีกแล้ว เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เมื่อพูดถึงเรื่องราวการจะยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เข้าไปให้กับทางนิวคาสเซิลแล้วเราก็ได้เห็นทางฟาบริซิโอโรมาโนมีการออกมายืนยันเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันและพูดไปถึงขั้นที่ว่ามันจะมีการเปิดโต๊ะการเจรจาอย่างเป็นทางการระหว่างทั้งสองสโมสรภายในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้เกี่ยวกับการคว้าตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซัคดังกล่าว ลิเวอร์พูลจะมีการพูดคุยกับทางนิวคาสเซิลเพิ่มเติมในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้สำหรับทางอเล็กซานเดอร์อิซัคนะโรมาโนกล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการให้กับทาง DAZN ฟุตบอล เรามาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ในตอนนี้พวกเขาจะไม่ยอมรอตลอดไปพวกเขารอมาเกือบเดือนแล้วว่าเมื่อไหร่จะได้รับไฟเขียวให้เดินหน้าดีลนี้ได้ ซึ่งจากการไล่เลียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นจากเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเพียงแค่วันเดียวนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นที่เชื่อกันว่าสุดท้ายแล้วมหากาพย์การย้ายทีมของทางอิซัคน่าจะได้ผลลัพธ์ออกมาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งในช่วงไม่กี่วันนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ